ท่านได้เรียนรู้แล้วว่าความเชื่อและระดับความเชื่อของท่าน มีผลอย่างยิ่งต่อการนำภาพแห่งความสำเร็จในหัวของท่านไปสู่ความจริง นั่นคือเมื่อท่านเชื่อ ท่านจะลงมือทำ โดยจะทำแบบพอเจอปัญหาแล้วหยุด หรือทำแบบทำทำเลิกเลิก หรือทำแบบสุดๆให้รู้ไปเลยว่าได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านมีระดับความเชื่อแรงกล้าแค่ไหน ท่านเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงมีระดับความเชื่อที่แตกต่างกัน ผมได้ศึกษาเรื่องนี้จากแหล่งความรู้ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือของผู้เชี่ยวชาญระดับโลก งานทางวิชาการ และแหล่งความรู้อื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงการสังเกตจากประสบการณ์ตรงในการใช้ชีวิตของผม ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในมิติอื่นๆของชีวิตในช่วงเวลา ห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่งต้องประสบพบเจอทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวมากมาย จากการศึกษาและค้นคว้าดังกล่าว ผมพบว่ามีสาเหตุสำคัญ สาม สาเหตุที่ทำให้คนเราไม่สามารถพาตนเองไปสู่ความสำเร็จ หรือไม่สามารถเปลี่ยนจินตนาการในสมองให้เป็นความจริงได้ สาม สาเหตุนี้ก็คือ หนึ่ง ไม่ตั้งเป้าหมายหรือตั้งเป้าหมายไม่ชัดเจน สอง ขาดการสร้างนิสัยบวกๆที่เกื้อกูลต่อการพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ และ สาม ขาดการทุ่มเทลงมือทำผ่าน Action Plan จุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนจินตนาการให้เป็นความจริง หรือการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จของคนเราทุกๆคนในโลกนี้ จะต้องเริ่มต้นที่การเปลี่ยนจินตนาการให้เป็นเป้าหมาย หากการตั้งเป้าหมายมีความชัดเจนและทรงพลัง โอกาสที่จะพาตนเองไปสู่ความสำเร็จมีมากกว่าครึ่งแล้ว ความสำเร็จอีกครึ่งหนึ่งจึงต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญ สอง ปัจจัยที่มีความเชื่อมโยงกัน นั่นคือ หนึ่ง การมีนิสัยบวกๆหรือมีโปรแกรมชุดความคิดบวกๆที่เกื้อกูลต่อการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จ และ สอง การลงมือทำอย่างทุ่มเทผ่าน Action Plan การมีนิสัยบวกๆและการลงมือทำอย่างทุ่มเทผ่าน Action Plan นั้นจะมีความสัมพันธ์เชิงบวกต่อกัน กล่าวคือหากคนใดที่มีนิสัยบวกๆที่เกื้อกูลต่อการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จมากกว่านิสัยลบๆที่คอยถ่วงการไปสู่ความสำเร็จ คนคนนั้นก็จะมีความทุ่มเทในการลงมือทำทันทีโดยอัตโนมัติ ดังนั้นคนที่มีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่ทรงพลัง บวกกับมีนิสัยบวกๆที่เกื้อกูลต่อการพาตนเองไปสู่ความสำเร็จ ด้วยการลงมือทำอย่างทุ่มเท ผ่าน Action Plan โอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างดั่งใจหวังก็จะสูงมาก เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วท่านน่าจะเห็นภาพรวมของความสัมพันธ์ และความเชื่อมโยงของสามสาเหตุหลักที่ทำให้คนเราไม่สามารถพาตนเองไปสู่ความสำเร็จได้ดั่งใจหวัง